พระธาตุเด่น พระรอดขลัง ลำไยดัง กระเทียมดี ประเพณีงาม จามเทวี ศรีหริภุญชัย ยินดีต้อนรับทุกท่าน สู่นครหริภุญชัย จังหวัดลำพูน หนึ่งในจังหวัดที่ตั้งอยู่ทางภาคเหนือตอนบนของประเทศไทย เป็นจังหวัดที่มีขนาดเล็กที่สุดของภาคเหนือ มีพื้นที่ทั้งหมดประมาณ 2,815,675 ไร่ เป็นเมืองโบราณ ต้นอารยธรรม อาณาจักรเก่าแก่แห่งล้านนา มีอายุประมาณ 1,343 ปี เก่าแก่ที่สุดของภาคเหนือ เป็นเมืองแห่งวัฒนธรรม เมืองแห่งลำไย และเมืองแห่งความสุข เมืองเศรษฐกิจสร้างสรรค์ บนความพอเพียง จังหวัดลำพูนมีอาณาเขตติดต่อกับจังหวัดอื่นๆ 3 จังหวัด ได้แก่ ทิศเหนือและทิศตะวันตกจรดจังหวัดเชียงใหม่ ทิศตะวันออกจรดจังหวัดลำปาง ทิศใต้จรดจังหวัดตาก ประกอบไปด้วย 8 อำเภอ 51 ตำบล 577 หมู่บ้าน 1 องค์การบริหารส่วนจังหวัด 1 เทศบาลเมือง 39 เทศบาลตำบล 17 องค์การบริหารส่วนตำบล ยินดีต้อนรับทุกท่านสู่การประชุมวิชาการ องค์การนักวิชาชีพในอนาคตแห่งประเทศไทย ระดับภาคเหนือ ครั้งที่ 36 ประจำปีการศึกษา 2567 และงานแสดงศักยภาพนักเรียนนักศึกษา สายอาชีพ 103 ทักษะ ประกอบด้วย การแข่งขันทักษะวิชาชีพ 73 ทักษะ ณ วิทยาลัยเทคนิคลำพูน การแข่งขันทักษะพื้นฐาน 24 ทักษะ ณ วิทยาลัยการอาชีพป่าซาง การแข่งขันทักษะความรู้ทางการเงิน 1 ทักษะ ณ วิทยาลัยเทคนิคลำพูน การแข่งขันหลักสูตรวิชาชีพระยะสั้น 4 ทักษะ ณ วิทยาลัยการอาชีพบ้านโฮ่ง การแข่งขันทักษะขับขี่ปลอดภัยฮอนด้า 1 ทักษะ ระหว่างวันที่ 27-28 พฤศจิกายน 2567 ณ ศูนย์ฝึกขับขี่ปลอดภัยฮอนด้า อำเภอดอยสะเก็ด จังหวัดเชียงใหม่ การประชุมองค์การนักวิชาชีพในอนาคตแห่งประเทศไทย ณ โรงแรม เดอะแกรนด์จามจุรีรีสอร์ท ลำพูน สำนักงานอาชีวศึกษาจังหวัดลำพูน บริหารงานโดย นายปัญญชาติ วงศ์ปัญญา ผู้อำนวยการสำนักงานอาชีวศึกษาจังหวัดลำพูน ผู้อำนวยการวิทยาลัยเทคนิคลำพูน นายธีรศักดิ์ อรุณวัชรพันธ์ ผู้อำนวยการวิทยาลัยการอาชีพป่าซาง นายเสน่ห์วงเล่ ผู้อำนวยการวิทยาลัยการอาชีพบ้านโฮ่ง ดร.จักริดทิพย์เลิศ ผู้อำนวยการวิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีลำพูน ดร.นพณัฐ แย้มชุติ ผู้อำนวยการวิทยาลัยเทคโนโลยีหมู่บ้านครูภาคเหนือ นายวาทิตพุทธปวน ผู้อำนวยการวิทยาลัยเทคโนโลยีชรินรัตน์ลำพูน นายพิชิต นิตยโรจน์ ผู้อำนวยการวิทยาลัยอาชีวศึกษา เอกปัญญาหริพุนชัย ขออำนวยพรให้การประชุมวิชาการ องค์การนักวิชาชีพในอนาคตแห่งประเทศไทย ระดับภาคเหนือ ครั้งที่ 36 ประจำปีการศึกษา 2567 ณ จังหวัดลำพูน จงประสบผลสำเร็จตามเป้าหมายที่กำหนดไว้ สามารถพัฒนากำลังคน สมรรถนะสูงในการพัฒนาและเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันของประเทศไทยต่อไป
สวัสดีครับ กระผมนายปัญญาชาติวงศ์ปัญญา ผู้อำนวยการวิทยาลัยเทคนิคลำพูน ปฏิบัติหน้าที่ผู้อำนวยการสำนักงานอาชีวศึกษาจังหวัดลำพูนนะครับ พวกเราชาวอาชีวศึกษาจังหวัดลำพูนรู้สึกเป็นเกียรติมากนะครับที่ได้เป็นเจ้าภาพการประชุมองค์การนักวิชาชีพในอนาคตแห่งประเทศไทยระดับภาคเหนือครั้งที่ 36 นี้นะครับ ซึ่งได้จัด ในช่วงของวันที่ 9 ถึง 13 ธันวาคมนี้นะครับ ก็ในนามจังหวัดลำพูนนะครับ ก็ขอยินดีต้อนรับพี่น้องชาวอาชีวศึกษาภาคเหนือทุกๆท่านนะครับ หวังว่าท่านจะมีความสุขนะครับ แล้วก็มีโอกาสได้ ใช้ชีวิตนะครับได้ท่องเที่ยวนอกเหนือจากร่วมการแข่งขันแล้วนะครับ อย่างมีความสุขในจังหวัดลำพูนแห่งนี้นะครับ ดังนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการก็คือเรียนดีไม่พอนะครับ ต้องมีความสุขด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
ขอให้ทุกท่านมีความสุขกับการมาเยือนจังหวัดลำพูน เมืองโบราณ ต้นอารยธรรม อาณาจักรเก่าแก่แห่งล้านนา ขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัย องค์พระบรมธาตุหริภุญชัย พระนางจามเทวี ครูบาเจ้าศรีวิชัย และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในจังหวัดลำพูน ขอปกป้อง รักษาทุกท่านให้มีความเจริญรุ่งเรืองไพบูลย์มีความสุขตลอดการมาเยือนในจังหวัดลำพูน ตามคำกล่าวที่ว่านอนลำพูน1คืน อายุยืน1ปี และมีความสุขตลอดการเดินทาง